เอาครับจับประมาณนี้ครับนี่80%ในประมาณนี้ของหางเอาจับหนึ่งไป เอาลงเลยครับใส่กระถาก่อนใส่กระถาก่อนอย่าฝ่า
โอ้ยบ่ต้องใส่ดอก
ใส่จักหน่อย
คำๆคุ้นๆเด้ออีหล่าเอ้ย
นั่นละส่งไอ้ตัวให้ เอาจับมองนี่อ่ะจับครับ ใส่กระถาก่อนเด้อใส่ม้วนก่อน
ระวังหางมันขาดเด้อ
มันหมานเฮงเฮง
พุ่นปล่อยเขับปลา
ลำลำรวยๆเฮงมันหมานเด้อล่ะ
ระวังหางมันขาดเด้อเอาปล่อยปล่อยปล่อย
ขวบหมู่นี่โตกองนี่โต
เจ้าใส่มองเล่นหากันสูงผดเจ้าจิวุฒเนี่ยครับผม
แม่นบ่
แม่นเอาตามๆเลย
เอาต่ำๆเลยเนาะ
ก็คือที่ให้เจาะ
บ่เพราะว่าพื้นมันสิมาอยู่ที่หน้าเสียวดิน
อ๋อที่ให้เจาะหูก็คือจังซี่ครับกรณีที่เจ้าสิทำความสะอาดบ่อแม่นบ่ ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอบ้านแท่นสวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็มาเที่ยวทุ่งนานะครับก็มาส่งหนูนะครับที่เอียงเนาะจังหวัดนครราชสีมาอำเภออย่างเนาะครับ อำเภอโนนแดงเนี่ยผม วันนี้ก็มาส่งหนูให้กับคุณแม่ครับจริงก็ แกไปหากับคุณพ่อไปหาที่ฟาร์มหลายรอบแล้วครับไม่ได้มาสักทีนะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสครับไปส่งหนูก็คือ3จังหวัดนะครับโคราชบุรีรัมย์แล้วก็สุรินทร์ครับก็เลยมาส่งให้พ่อแกก่อนวันนี้นะครับก็ บรรยากาศดีมากครับตอนนี้ 5 โมงเย็นนะครับก็อยู่กลางทุ่งนานะครับ ก็เดี๋ยวผมจะสัมภาษณ์คุณพ่อครับสวัสดีครับคุณพ่อ
สวัสดีครับ
คุณพ่อที่ให้เสียงภาษาไทยหรือให้เสียงภาษาลาวครับพ่อ
โอ้ยเอาเหล้านี่ละ
ถอดหมวกเนี่ย
ให้เสียงภาษาลาวมันบ่
ออกโทษทัศน์ได้ถอดหมวกเนี่ย
ครับ แม่เขาออกไปขออยากสอบถามเนี่ยพ่อคิดจังไหนจังอยากเลี้ยงหนูครับเริ่มต้นเองหรือลูกเริ่มต้นครับพ่อ
หมวกแน่
ทั้งเจ้าของอยากเริ่มต้นเองนำทั้งลูกมากอะพอดีเขามัก
อ๋อครับครับครับ
ก็เลย ได้กันเลยนะ
อ๋อครับ ก็เลยพ่อมีทั้งหนึ่งครับไปเบิ่งไปไกลๆบ่ จริงๆพ่อก็มักอยู่เนาะ
มักอยู่
อ๋อครับผม มักอยู่มักอยากเลี้ยงหนูอยู่พอลูกเสนอมาว่าให้เลี้ยงหนูเนี่ยคือเรียบร้อยเลย
ครับ
จัดการเต็มที่เลย
คือสั่งเสาสั่งหยังมาเรียบร้อยเลยแล้ว
<laughs> ขอให้บอกโอเคครับลูกลงทุนตอนนี้ลูกยังยุ่งเทพสิครับ
อยู่กรุงเทพครับ
อ๋อก็เลยคือไผเป็นคนเริ่มต้นก่อนที่อยากจะเลี้ยงหนูลูกหรือเจ้าครับตอนนี้
ลูก
ลูกบอกว่าพ่อผมอยากเลี้ยงหนู
ครับ
อ๋อครับผมลูกนี่คิดจังไหนจังอยากเลี้ยงหนูครับฮู้จักบ่ครับแก
เขาไปเบิ่งในอันโทรศัพท์นั่นล่ะ
อ๋อเบิ่งใน YouTube ครับผม
เขาไปพ้อเขาก็เลยว่าพ่ออยากเลี้ยงหนูเขาว่าจั่งซี้
ครับ ครับผมครับ
ว่าไอ้หลังคาได้ออกจากกรุงเทพมา หลังคางานบ่ดีก็สิออกมาว่าซั่น
อ๋อ
มันเป็นเศรษฐกิจตัวใหม่นำหลังคาไปได้นะว่าจั่งซี้
อ๋อครับผมให้พอลองเลี้ยงเบิ่งก่อนว่ามันได้บ่ได้จังไดเนาะ
ครับ
คันได้หลายกว่าเงินเดือนเจ้าของเฮ็ดอยู่ก็จังมา
อืม
แม่นบ่ครับ
ครับ
โอเคครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเบิ่งบ่อเบิ่งหยังจนเนาะอันนี้ก็เฮ็ดบ่อเองจักมือครับเฮ็ดบ่อเองพ่อเนี่ย
โอ้โดนเติบแล้วเด้อนี่
โดนเติบรอเองดิครับเนี่ย
บ่ตัวนี้บ่รอเองรอแต่พื้น
อ๋อซื้อไหมครับอันนี้คือบ่อในความสูงนี่40คูณ80เนาะอันนี้บ่อใบนี่ใบจักบาทครับเนี่ย
ใบละ100
ใบละ100โอ้ถูกมากเลยครับ
บ่เพราะว่าเขาว่า120แต่ว่าคันเพราะว่ามันสิสั่งลงหลายอยู่เพราะว่าเลยต่อรองเขา
อืม ครับไปบอกว่าเดี๋ยวจะเอาจากพันบ่อให้เลย100มาเนี่ยบ่
ขอ บัวละ 100 <laughs> ท่อนละได้วนบัวละท่อนละ
ครับ ท่อนละแมนครับท่อนละ100ถึกมากอยู่บ้านผมได้ประมาณ120ครับบ่ได้ดอก100ครับถือว่าโอเคถือว่าใส่ได้ครับผม
ท่อนละ 100 นี่ตามหลักเขาก็ว่า120แล้วเลยว่าสั่งหลาย
อ๋อครับก็คือขอส่วนลดนะพ่อเนาะ
เขาก็เลยลดให้ แต่ว่าชุดนี้เอารถไปขนเอาเองมันสิท่อนละ90 บาท
อ๋อคันเอารถไปเอาเขาเองรถมาอีก
นี่ทางปากทาง
โอ้ดีแท้เนาะก็
แต่ว่ามันแพงกว่า100เดียวได้
ต้น บ่ครับ
เพราะว่าค่ารถอีกเด้
รถเฮาจ้างรถไปขน
จ้างรถไปขน
โอ้ยแพงกว่าซะนะคันรถเจ้าของกันได้อยู่ครับ
<laughs> เมียนกันรถเจ้าของกัน
ครับผมบัดนี้ก็สิเฮ็ดระบบแนมเนาะต่อสายยางเรียบร้อยนะครับเนาะ
เรียบร้อยแล้วระบบน้ำ
นี่นะครับหนูเอาลงเรียบร้อยบัดนี้ระบบฝานะครับฝาเจ้าเฮ็ดนี่ก็คือแผ่นหนึ่งปิดไปเลยป่ะครับนี่แผ่นนี้เนาะ
ครับเพราะว่ามันล่ม
อ๋อ
ล่มมันแห้งแถว
ลมแห้งก็เลยเอาฝาใหญ่ปิดไปเลย
ครับคือย่ามเปิดก็เปิดแต่ตัวนี้
แล้วก็มาฝาน้อยมาปิด มาปิดน้อยนึงโอเคครับเป็นความคิดที่ดีมากครับ คือสมมติเราจะมีลมมากกับบ่ต้องย่านเนาะ
ครับ
มันปิด
เรียนอยู่เพราะ
ในการ
ว่าท่อนน้อยมันก็สิเอาไม้แบบนั้นนะทับไว้
ครับ แต่ว่าในการวางท่อเจ้าระดับท่อได้ดีมากเลยครับก็คือมันบ่เปิงเนาะ เจ้าคือตั้งระดับอย่างดีกว่าในจังอันนี้แม่นบ่
โอ้ก็กวาดพื้นก่อนพุ่นแล้ว
โอ้ยเฮ็ดระดับแบบเท่เลยล่ะจังใส่ได้ฟังพุ่นเป็นบ่อได้ครับพ่อไปเบิ่งฟังพุ่นเป็นบ่อขุนติ
มันสิเป็นบ่อขุนต้น
อ๋อเป็นบ่อขุน
ครับกำลังเริ่มเฮ็ดไว้
ครับ นี่กำลังเฮ็ดไว้ครับก็ประมาณจักใส่จักก้อนครับพ่อนี่
ใส่ความสูง4ก้อน
ครับความสูง4 ก้อน
เพราะว่ามันฝังดินลงก้อนหนึ่งเป็นหาแต่ตัวความสูงมันสิอยู่4
ครับอันนี้ก็ใส่ลูกกรงเล็กเนาะให้มันระบายได้ดี
คานมัน
อ๋อ
แต่ว่าตัวนี้สิหาตะเกียงมาปิดอีกอยู่เพราะว่ากันงูกันหยังนะคะงูมันเข้า
ครับผม อืม ครับผมโอ้งูนี่มีแน่นอนครับงูก็คืองูกับหนูนี่มันเข้ากันแท้ครับมันมีกลิ่นออกไป
เนี่ย สิหามาตะเกียงมาปิดอีก
ครับอยู่บ้านผมนี่ไปเลี้ยงงูแหละครับคันว่าเป็นสัตว์สงวนนี่จับเลี้ยงแล้วบัดนี้
โอ้ยนี่
มี
ห้อยมันเที่ยวนี่มันเที่ยว
เต
ไหล
ครับบ่เป็นหยังครับก็คือเฮาปิดฝาบ่อดีเข้าบ่ได้ดอกครับมันก็อยู่ข้างนอกเอาตะข่ายครับตะข่ายที่กันไกลอะครับมันกันก็เข้าบ่ได้แล้ว
ได้แบบนี้
ติดตะข่ายครับผมครับวันนี้ผมอยากคุยกับคุณแม่ครับเนี่ย สวัสดีครับคุณแม่
นี่ครับ
ครับ คิดอะไรจังไหนครับคุณพ่อกับคุณลูกอยากเลี้ยงหนูเนี่ย
แม่บ่ได้คิดจนอยู่ ลูกกับพ่อเขาคิดเอง
เจ
จ้ะแม่ก็คือเป็นผู้ให้กำลังใจ
อ๋อว่าแต่บ่ขัดขืนแม่นบ่ครับ
เป็นไอ้ตู้ ATM กดเอากดเอา
อ๋อ อ๋อ <laughs> ลูกอยากได้หยังแม่ก็โอเคก็คือบ่ได้ขัดบ่ได้ว่าหยังก็สนับสนุน
สั่งเอาสั่งเอา บ่ได้ว่าหยัง
ครับผมก็
ก็คือ
คืออยากให้ลูกมาอยู่บ้านนำกันอยู่เนาะ
ค่ะ
ครับคันว่ามัน
คือเขาก็เขามักก็คือปล่อยเขาเฮ็ดลองเบิ่ง
อ๋อครับผม
ก็บ่ลองก็บ่รู้
ครับผมว่าเจ้าละเป็นคนเลี้ยงบัดเนี่ย <laughs> โอ้
ก็สิแม่ตัวเป็นคนเลี้ยงเพราะว่าพ่อก็คนงานเด้นี่
อ๋อครับผม
เพิ่งได้ลงรถไถ
ที่
เออ ขับรถไถแบบว่ารถไถก็บ่แม่นรถไถเจ้าของดอก
อืม
นี่ก็ทึ่งเรียนใน
รถไถแบบ
อ๋อ
นี่ก็ทึ่งเรียนไปแซมเขาทึ่งเรียนมาเฮ็ดตัวนี้
เขาออกให้แล้วก็ เขาออกให้แล้วก็ขับถึงเวลาหน้านาก็ไถดะไถหว่านบ่ได้อยู่เนี่ยเพิ่งได้อยู่หว่าง
อืม อืม
ช่วงระยะหนึ่งนี่ได้มาเฮ็ดฟาร์ม
อ๋อครับ บัดนี้ก็เจ้าแล้วคนดูแลก็นั่นแหละครับก็มีหยังก็โทรไปถามผมนะครับเนาะ
ทำความสะอาดทำความสะอาดอิหยังก็สิแม่คือเก่าตั่ว
ครับครับครับ <laughs> โอเคบัดนี้คันมีคนสนใจครับอยากมาเบิ่งหนูอยากมาเบิ่งวิธีการเลี้ยงหนูสามารถเข้าเบิ่งได้บ่แม่ โอ้ยแม่คุยโทรศัพท์ก่อนไปคุยกับพ่อดีกว่า
ได้ครับได้
ครับสมมุติว่ามีคนสนใจครับอยากจะเลี้ยงหนูอยากมาเบิ่งวิธีการเลี้ยงหนูอยู่เนี่ยครับพ่อให้มาเบิ่งได้บ่พ่อ
ครับ ครับมาเขามาเบิ่งได้เลยครับเขามาเบิ่งได้เลย
ครับอยู่นี่อยู่ไสพ่อ
อยู่
ของฟาร์ม
บ้านดอนยาวใหญ่อำเภอโนนแดงครับ
หนู
บ้
บ้านดอนยาวใหญ่
านดอนยาวใหญ่
ครับ
ตำบลครับ
ตำบลดอนยาวใหญ่ครับ
ตำบลดอนยาวใหญ่
ครับอำเภอโนนแดง
อำเภอครับ
หนู
อำเภอโนนแดงครับผม
เพิ่นเอาลงถังแล้วลูก
จังหวัดโคราชครับ
จังหวัดนครราชสีมา
ครับ
ครับผมก็
ลงถัง
เอ้ยคือเว้าภาษานี่มันต้องแก้เองแก้เองตัวโคราชไหม
บัวเพราะว่าเขต
อยู่ในรถเพิ่นแล้วเพิ่นสิไปส่ง
มันสิไม่บ้านนี่บ้านเดียวที่เป็นลาวกับด้วยที่นาดีน่ะเป็นลาว
อ๋อ อ๋อ
แต่ว่าทางเขากับฟังพี่ฟังพุ่นเป็นไทยเบิด
ครับ เป็นไทยโคราชอ่ะเนาะอ๋อ
มีหมู่บ้านนี่
บ้านเองแกฉันสิแหมเออผมก็ยังงงอยู่เออโคราชคือเว้าภาษานี่เนาะ
พอลงใส่ฟาร์ม
ม
เออี
หมู่บ้านนี่ล่ะที่เว้าแบบนี้แต่ว่าทางเขาน่ะก็ไทยโคราช
ครับ อ๋อ
ไปทั้งที่ออกไปโนนแดงน่ะก็ไทยโคราชไปทั้งนี้ก็ไทยโคราช
อ๋อ
60ตัว
ครับ
พร้อมเลย
โอเคครับผมก็ถ้ามีคนสนใจอยู่แถวๆโคราชแถวๆโนนแดงเนาะโนนแดงแถวๆไอ้บัวใหญ่แม่นบ่ครับซีดาแถวนี้
ครับครับ ครับสิดา
คันสนใจมาเบิ่งวิธีการเลี้ยงหนูก็สามารถเข้ามาหาพ่อได้เนาะ
ครับ
ขอเบอร์โทรหน่อยพ่อ
จ่ายเงินไป
เบอร์โทรก็085
085ครับผม
316
316ครับ
3691ครับ
3691ครับผมโอเคนะครับวันนี้ผมฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอบ้านแท่นกับคุณพ่ออย่างเนาะครับ
สำลิดใจเด็ดครับ
คุณพ่อสำลิดใจเด็ดคันเขามาถามหาผู้ใดนะครับพ่อสำลิด
ครับถามหาไอ้ตาหอมว่าทันก็ได้ครับ
ครับผมเนาะ ตาหอมนะครับตามหอมนะครับ
ครับ ครับ
ตาหอมเลี้ยงหนูอยู่ทงแน่วันสิเนาะ
ครับ
เขาก็จะพามาเนาะพ่อเนาะ
<laughs> ครับครับ
ตรงข้ามมันน้ำไม่เนาะตรงมาเลยเนาะ
ครับ
โอเคนะครับ
แยกอนามัยตรงมาเลยครับ
ครับสวัสดีครับผม
ด้วยหนูใหญ่ เอา
เอาก็คือกันกับนี่ล่ะมันก็ลักกินแตงกินข้าวโพดกินหยังบ้านเฮานี่ล่ะ
มาแล้วครับ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วครับ ลงไปบ้านนาดีเขาไปบ้านกู
เปิดจีพีไปมันให้ไปบานนาดีทั้งสองเครื่องไหมมาจากคุณกับมันให้ไปบานนาดีไหม ไปถ่ายอยู่ในวัดแล้วโทรหาไฟบ่ติดตอนนี้
อันอยู่บ้านน้ำบาเขาสั่งเจ้าใดนอได้ยินว่าเขาสั่งทออยู่ตอนนี้
บ่รู้คือกันครับพ่อ
เขียดเดียวกันนี่ล่ะ
บ่รู้คือกันว่าพี่ผู้ใดคนสั่งหลายโพดจักผู้ใดนะ แม่พ่อเจ้าจับหนูลงแม่มาแม่
เว้ยมันสิกล้าจับมัน
มาผมสิพาจับดอก ตอนนี้ผมหักเขียวมันไปไว้แล้วตอนผมมาตอนผมไปผลละจังเอาเขียวมันออก
ได้ยักมัด
เดี๋ยวเอานี่ลง เอาครับจับประมาณนี้ครับนี่80%ในประมาณนี้ของหางเอาจับหนึ่งไป เอาลงเลยครับใส่กระถาก่อนใส่กระถาก่อนอย่าเฝ้า
โอ้ยบ่ต้องใส่ดอก
ใส่จักหน่อย
คำคุณเด้ออีหล่าเอ้ย
นั่นละใส่กระถาจักหน่อย
คาถาหอบผมไม่ธรรมดา
เอามาดิ
จับน้ำเนี่ย
เอาจะจับไปดิเอามาบ่เล่นมาจับน้ำกัน
มันบ่กัดอีหลี
ของเจ้าต้องให้ตัวให้ เอาจับมองนี่อ่ะจับครับ ใส่กระถาก่อนเด้อใส่มนต์ก่อน
ระวังหางมันขาดเด้อ
มันหมานเฮงเฮง
พุ่นปล่อยเขับปลา
ลำลำรวยๆเฮงมันหมานเด้อล่ะ
ระวังหางมันขาดเด้อเอาปล่อยปล่อยปล่อย
ขวบหมู่นี่โตกองนี่โต
เจ้าใส่มองเล่นหากันสูงโพดเจ้าที่วุฒิเนี่ยครับผม
เนียนบ่
แม่นเอาตามๆเลย
เอาตำๆเลยเนาะ
ก็คือที่ให้เจาะ
บ่เพราะว่าพืชมันสิมาอยู่ที่หน้าเดียวดิน
อ๋อที่ให้เจาะหูก็คือจังซี่ครับกรณีที่เจ้าสิทำความสะอาดบ่อแม่นบ่ เจ้าสิได้หนูไปทางนี้เนี่ย เจ้าต้องหาหยังมาปิดไว้ได้บัดนี้ ก็คือจริงๆอ่ะในการเลี้ยงสองบ่อนี่คือต้องเป็นบ่อคนละคอกอยู่แล้วบ่ได้คอกเดียวกัน คนละคอกคือปิดเพราะว่าคันบ่อคอกเดียวกันมันสิต้องใส่หนูประมาณ4-5
คลิปจบแล้วครับ กด subscribe ให้หรือยัง